บนเส้นทางจิตวิญญาณ เรามักจะพูดถึงช่วงเวลาแห่งการตื่นรู้ วินาทีที่คุณได้สัมผัสกับความจริงแท้ ความสงบสุข และความเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่ง มันเป็นประสบการณ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างไม่ต้องสงสัย เรื่องเล่ามากมายมักจะจบลงตรงนี้ เหมือนกับตอนจบของเทพนิยายที่ว่า และแล้วพวกเขาก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป แต่สำหรับนักเดินทางหลายๆ คน นี่ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางบทใหม่ บทที่ท้าทายและซับซ้อนยิ่งกว่าเดิม บทที่เรียกว่าการบูรณาการหรือ Integration คำถามที่แท้จริงไม่ใช่ เราจะตื่นรู้ได้อย่างไร แต่คือเราจะใช้ชีวิตอย่างตื่นรู้ในโลกที่ไม่ตื่นรู้ได้อย่างไร วันนี้เราจะมาสำรวจ 3 ความท้าทายใหญ่ที่ไม่มีใครค่อยพูดถึง ซึ่งมักจะปรากฏขึ้นหลังจากที่คุณได้สัมผัสกับแสงสว่างนั้นแล้วครับ ภารกิจที่แท้จริงของการเดินทาง การตื่นรู้เปรียบเสมือนการปีนขึ้นไปบนยอดเขาสูง บนนั้นคุณมองเห็นทิวทัศน์ทั้งหมดได้อย่างชัดเจน คุณเห็นความเชื่อมโยงของทุกสิ่ง คุณรู้สึกปลอดโปร่งและเป็นอิสระ นั่นคือสภาวะแห่งความเข้าใจ แต่การบูรณาการคือการเดินทางกลับลงมาจากภูเขา และนำมุมมองที่คุณได้เห็นจากยอดเขานั้น กลับมาใช้ในการเดินบนพื้นดินธรรมดาธรรมดาในชีวิตประจำวัน มันคือกระบวนการหลอมรวมสภาวะภายในที่สูงส่งของคุณ เข้ากับความเป็นจริงทางกายภาพ คือการนำแสงสว่างจากสวรรค์ มาหยั่งรากลงบนผืนดิน ซึ่งนี่คือภารกิจที่แท้จริงและยากที่สุดของการเดินทางครับ ถ้าการตื่นรู้คือการเห็นแสง การบูรณาการก็คือการเป็นแสงนั้นในทุกย่างก้าว และนี่คือความท้าทายที่คุณจะได้พบเจอระหว่างทาง 3 ความท้าทายใหญ่หลังการตื่นรู้ ความท้าทายที่ 1 ความแปลกแยกหลังการตื่นรู้ หรือ Post Awakening Alienation อาจารย์คลี หลังจากที่คุณได้สัมผัสกับความเป็นจริงในมิติที่ลึกซึ้งขึ้น เมื่อคุณกลับมาสู่โลกใบเดิม คุณจะพบว่าทุกอย่างดูเหมือนเดิม แต่ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป คุณจะรู้สึกแปลกแยกจากเพื่อนฝูง ครอบครัว และสังคมที่คุณเคยเป็นส่วนหนึ่ง บทสนทนาเรื่องซุบซิบนินทา การแข่งขัน หรือการแสวงหาความสุขทางวัตถุ จะดูเหมือนเป็นเรื่องไร้สาระสำหรับคุณ คุณจะรู้สึกเหมือนกำลังดูละครเรื่องหนึ่ง ที่คุณเคยเป็นตัวเอก แต่ตอนนี้คุณกลายเป็นแค่ผู้ชม สาเหตุที่ลึกซึ้งครับ มันคือ vibrational mismatch หรือการสั่นสะเทือนที่ไม่ตรงกันอย่างรุนแรงครับ ความถี่พลังงานภายในของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว แต่โลกรอบตัวคุณยังคงสั่นสะเทือนในความถี่เดิม ทำให้เกิดความรู้สึกโดดเดี่ยวและไม่มีใครเข้าใจ การก้าวข้าม สิ่งแรกคือการยอมรับและให้เกียรติความรู้สึกนี้ครับ มันเป็นสัญญาณว่าคุณเติบโตแล้ว จากนั้นจงเรียนรู้ที่จะเป็นนักมนุษยวิทยาผู้เมตตา คือการเฝ้าสังเกตโลกรอบตัวด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่การตัดสิน และที่สำคัญที่สุดคือ การเริ่มต้นค้นหาเผ่าพันธุ์แห่งจิตวิญญาณของคุณ ผู้คนที่พูดภาษาเดียวกันกับคุณ ซึ่งจะช่วยยืนยันว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว ช่องว่างแห่งการบูรณาการ หรือ The Integration Gap นี่คือความขัดแย้งภายในที่เจ็บปวดครับ คือช่องว่างระหว่างสิ่งที่คุณรู้กับสิ่งที่คุณเป็นในชีวิตประจำวัน อาการคือ ในตอนที่คุณนั่งสมาธิ คุณอาจจะรู้อย่างลึกซึ้งว่าทุกอย่างคือความรัก แต่พอมีคนขับรถปาดหน้า คุณก็ยังคงรู้สึกโกรธ คุณรู้ว่าไม่ควรยึดติด แต่คุณก็ยังคงรู้สึกเจ็บปวดเมื่อผิดหวัง ความขัดแย้งนี้ทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นคนหลอกลวง หรือนักปฏิบัติจอมปลอม สาเหตุที่ลึกซึ้งคือ เพราะจิตสำนึกของคุณได้ก้าวกระโดดไปแล้ว แต่ร่างกายและระบบประสาทของคุณ ซึ่งถูกโปรแกรมมานานหลายสิบปี ยังคงทำงานตามรูปแบบเดิมๆ มันต้องใช้เวลาในการเดินสายไฟใหม่ หรือ rewiring เพื่อให้กายและจิตทำงานสอดคล้องกัน การก้าวข้าม จงเมตตาต่อความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองครับ ทุกครั้งที่รูปแบบเก่าๆปรากฏขึ้น อย่าตัดสินตัวเอง แต่ให้ใช้มันเป็นโอกาสในการฝึกฝน หายใจเข้าไปในความรู้สึกนั้น โอบกอดมันด้วยสติ แล้วค่อยๆเลือกการตอบสนองใหม่ๆ การบูรณาการไม่ใช่เหตุการณ์ แต่มันคือการฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทุกขณะของชีวิต ความอ่อนไหวทางพลังงานที่เพิ่มขึ้น Heightened Energetic Sensitivity เมื่อม่านแห่งอีโก้ของคุณบางลง คุณจะกลายเป็นเหมือนฟองน้ำที่สามารถรับรู้ถึงพลังงานรอบตัวได้ง่ายดาย คุณจะรู้สึกเหนื่อยง่ายเมื่ออยู่ในที่ที่คนเยอะๆ คุณสามารถรู้สึกถึงอารมณ์ของคนอื่นได้ แม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดอะไรออกมา คุณอาจจะอ่อนไหวต่ออาหาร เสียง หรือแม้แต่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามากขึ้น สาเหตุที่ลึกซึ้งคือ เพราะเกราะป้องกันตามธรรมชาติของคุณ ซึ่งก็คืออีโก้ ได้ลดระดับลงทำให้คุณเปิดรับข้อมูลทางพลังงานจากสิ่งรอบตัวได้โดยตรง นี่คือของขวัญที่ทำให้คุณมีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น แต่ถ้าไม่รู้จักวิธีจัดการ มันก็จะกลายเป็นคำสาปที่ทำให้คุณหมดพลังได้ง่ายด้วยเช่นกัน การก้าวข้าม คุณต้องเรียนรู้ที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสุขอนามัยทางพลังงานของตัวเองครับ 1. คือการ grounding หรือหยั่งรากพลังงานตัวเองกับพื้นโลกทุกวัน 2. คือการสร้างเกราะป้องกัน หรือ shielding ด้วยการจินตนาการว่า มีแสงสีขาวห่อหุ้มตัวคุณไว้ก่อนออกจากบ้าน และ 3. คือการชำระพลังงาน หรือ clearing เมื่อกลับถึงบ้าน ด้วยการอาบน้ำอุ่นใส่เกลือ หรือการอยู่กับธรรมชาติ
มาถึงกุญแจสู่การบูรณาการที่สมบูรณ์ เมื่อเราเข้าใจความท้าทายทั้ง 3 แล้ว อะไรคือกุญแจที่จะช่วยให้เราผ่านกระบวนการนี้ไปได้ ความอดทนและความเมตตา patience and compassion จงปฏิบัติต่อตัวเองเหมือนกับที่คุณจะปฏิบัติต่อเด็กทารกที่กำลังหัดเดิน เขาล้มบ้าง ลุกบ้าง แต่นั่นคือส่วนหนึ่งของการเติบโต อย่าเร่งรัด อย่าตัดสิน แค่โอบกอดและให้กำลังใจ การหยั่งรากในร่างกาย embodiment practices จงให้ความสำคัญกับการปฏิบัติที่เชื่อมต่อกับร่างกาย เช่น โยคะ ชี่กง การเต้นรำ หรือแค่การเดินในธรรมชาติ เพราะร่างกายคือสมอเรือที่จะช่วยให้พลังงานที่สูงส่งนั้น ลงหลักปักฐานได้อย่างมั่นคง การรับใช้ที่เรียบง่าย Simple Service วิธีที่ดีที่สุดในการบูรณาการ คือการนำความรักและความเข้าใจที่คุณมี ออกไปแบ่งปันให้กับโลกในรูปแบบที่เรียบง่ายที่สุด อาจจะเป็นแค่รอยยิ้ม คำพูดที่ให้กำลังใจ หรือการรับฟังใครสักคนอย่างลึกซึ้ง การกระทำเหล่านี้จะช่วยดึงคุณออกจากเรื่องราวในหัวของตัวเอง และเชื่อมต่อกับความเป็นหนึ่งเดียวอย่างแท้จริง โปรดจำไว้ว่า การเผชิญหน้ากับความท้าทายเหล่านี้ ไม่ได้แปลว่าการตื่นรู้ของคุณเป็นของปลอม ในทางตรงกันข้าม มันคือการยืนยันว่าคุณกำลังเดินทางอยู่บนเส้นทางที่แท้จริง เส้นทางของการเป็นมนุษย์ที่ตื่นรู้อย่างสมบูรณ์ ชีวิตหลังการตื่นรู้ ไม่ใช่ชีวิตที่ปราศจากปัญหา แต่คือชีวิตที่คุณมีเครื่องมือและมุมมองที่จะเต้นรำไปกับปัญหาเหล่านั้นได้อย่างสง่างาม ผมอยากได้ยินเรื่องราวของคุณครับ ความท้าทายข้อไหนที่ตรงกับประสบการณ์ของคุณมากที่สุด และคุณมีวิธีรับมือกับมันอย่างไร มาแบ่งปันปัญญาของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ชุมชนของเราคือพื้นที่แห่งการเรียนรู้ร่วมกัน และเรื่องราวของคุณอาจเป็นแสงสว่างให้กับเพื่อนนักเดินทางอีกหลายคนได้ และถ้าคุณคิดว่าเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์ และอยากจะแบ่งปันแสงสว่างนี้ต่อไป ผมขอฝากให้ช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นการยืนยันว่าคุณได้รับพลังงานดีๆ กดแชร์ เพื่อส่งต่อเข็มทิศนี้ให้กับเพื่อนๆที่อาจจะกำลังหลงทาง และที่สำคัญที่สุดคือการกด Subscribe พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกการเดินทางบทใหม่ๆ ที่เราจะก้าวไปด้วยกัน ขอบคุณที่ร่วมเดินทางในวันนี้ ขอให้คุณมีความสุขกับการนำแสงสว่างจากยอดเขา กลับมาสร้างสวนที่อลังการบนพื้นดินครับ สวัสดีครับ